คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเราคืออาเซียนครับ ต้นเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมเป็นเดือนสำคัญครับ เพราะว่าเป็นเดือนแห่งอาเซียนนะฮะเพราะว่าวันก่อตั้งอาเซียนคือวันที่ 8 สิงหาคม วันนี้ผมยินดีมากๆเลยครับ เพราะว่าผมมีแขกรับเชิญพิเศษ เพราะถือว่าเป็นหน่วยงานมาจากหน่วยงานที่ร่วมกันจัดในปีนี้นะฮะจะเป็นลักษณะของงานใหญ่ขึ้นนะฮะในเรื่องของงานวันอาเซียนนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของผมครับสองท่านครับ
สวัสดีค่ะภาษิตา มฤคีค่ะหรือว่านะคะจากศูนย์ C asean ค่ะ
ครับคุณวานนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะสร้อยมุกยิ่งชยกมลนะคะ หรือโบนะคะ จากศูนย์ซีอาเซียนเช่นกันค่ะ
ครับทั้งคู่เป็นแขกรับเชิญพิเศษของผมวันนี้นะครับ มาจากศูนย์ C asean นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่า C asean ทำอะไรด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมต้องย้ำนิดนึงว่าที่เชิญผู้แทนจาก C asean มาวันนี้ เพราะว่าเรามีความร่วมมือที่ใกล้ชิดในปีนี้
ค่ะ
นะครับ ในการจัดเราจะไม่เรียกอาเซียน Day เพราะเราจะเรียกว่าอาเซียน Week นะฮะเป็นอาเซียนมหกรรมสัปดาห์อาเซียนละกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่ากิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่ C asean นะครับ จะขออนุญาตถามแล้วกันนะครับว่า C asean เนี่ยทำอะไรบ้างให้โบตอบดีไหมครับครับผม
ได้ค่ะค่ะศูนย์ซีอาเซียนนะคะก่อตั้งขึ้นเพื่อ เสริมสร้างความเชื่อมโยงนะคะการเรียนรู้พัฒนาแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะคะโดยเราเน้นที่ 3 เสาหลักด้วยกันนะคะเสาหลักแรกนะคะจะเป็นเรื่องของ sustainability และ business นะคะเสาหลักที่
ครับ
2 ก็จะเป็นเรื่องของ leadership and talent development นะคะเสาหลักที่ 3 ก็คือจะเป็นเรื่องของ arts and culture หรือว่าศิลปวัฒนธรรม
เอ๊ะรู้สึกว่ามัน สะท้อนกิจกรรมที่เราจะจัดเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือว่าเราได้ร่วมมือกันนะครับกระทรวงการต่างประเทศโดยกรมอาเซียนในฐานะสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติเนี่ยกับศูนย์4อาเซียนนะครับ
ใช่ค่ะ
very very close relations แล้วก็ความร่วมมือที่เรามีด้วยกันเนี่ยนะครับในการจัดให้งานเนี่ยเวลาเราทำอะไรเราไม่ต่างคนต่างทำจะได้ไม่ซ้ำซ้อน แล้วก็งานที่เราจัดเนี่ยจะได้มีสเกลที่ใหญ่ขึ้นและช่วยกันสนับสนุนได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะเล่าให้ฟัง ถาม ทั้งสองท่านที่มาจาก C asean เลยว่ากิจกรรมที่เราจะจัดเนี่ยจะจัดในช่วงไหนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างดีไหมฮะเข้าใจว่าถ้าผมเกริ่นเนี่ยก็คือเริ่มในวันที่ 6
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
7 และ 8
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันที่ 8 ก็คือวันอาเซียนหรืออาเซียน
ค่ะ
Day เป็นวันก่อตั้งอาเซียนนะครับแสดงว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากวันที่
ค่ะ
6 เลยดีไหมครับ
ค่ะ
ว่าวันที่ 6 ทำอะไรบ้างครับผม
ค่ะสำหรับวันที่ 6 นะคะเราก็จะโฟกัสที่กลุ่มงานแรกของเราก็คือด้าน Business and Sustainability ก็คือภาคธุรกิจแล้วก็ด้านความยั่งยืนนะคะโดยวันที่
ครับ
6 ค่ะจะชื่องานว่า Pioneering the Future of ASEAN Green Procurement นะคะซึ่งกลุ่ม
ครับ
เป้าหมายของเราก็คือแน่นอนเป็นภาคธุรกิจนะคะ
อืม
ที่ต้องการจะพัฒนาองค์กรแล้วก็พัฒนาการดำเนินธุรกิจให้มีการจัดจ้างจัดซื้อขอโทษค่ะการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันนะคะ
ครับ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยที่เราจะเน้นไปในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อทำให้ต้นทางการทำธุรกิจมีความยั่งยืนตั้งแต่ต้นทางเลยไม่ใช่เฉพาะผลกำไรเท่านั้นแต่เราให้ธุรกิจของเรามีความ
ครับ
เป็นสีเขียวแล้วก็ลด Impact ที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด
ถือว่า in trend มากแล้วก็สำคัญมากๆในพัฒนาการ
นะคะ ใช่ค่ะ
ลักษณะของ global trend เลยนะฮะไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ นะคะ
ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเราจะจัดอะไรบ้างในวันนั้นนะ
ค่ะ ค่ะทั้งวันเลยค่ะใช่ค่ะทั้งวันเลยนะคะจะถัดที่ศูนย์
วันที่ 6เนอะ ครับผม
C asean ค่ะโดยที่เราจะมีวิทยากรนะคะจาก ไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าองค์การระหว่างประเทศนะคะ ร่วมเป็นวิทยากรในงานวันดังกล่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับThe Challenge หรือว่าเป็นเรื่องของ
ความท้าทายเนอะที่มันเกิดขึ้น
ความท้าทายใช่ค่ะความท้าทายที่จะเกิดขึ้นโดยจะเริ่มตั้งแต่เรื่องความท้าทายเลยให้ทุกท่านทราบว่าในการที่จะ
อืม ครับ
สร้างการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวในการดำเนินธุรกิจเนี่ย
อืม มันมีปัญหาอุปสรรค
มีความท้าทายอะไรบ้าง
พูดง่ายๆคือตั้งโจทย์ให้ชัดเจนก่อนนะฮะตั้งแต่ต้นเลยในเวทีแรกที่มีการพูดคุยกันนะฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็จะมีการ present เกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะก็จะมีGreen Thailand's Public Procurement
อืม
Eco Labeling Integration นะคะแล้วก็จะมีวิทยากรจาก
ครับ
Thailand Environment Institute ค่ะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ
อันนี้เขาทำโดยตรงเลยสถาบันสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นตอนบ่ายก็มีต่อเนื่องเป็นกิจกรรมต่อเนื่องเลยทั้งวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับGreen Sourcing Guideline สำหรับSupplier นะคะ
อืมก็ลงรายละเอียดในเทคนิคหน่อยๆด้วยใช่ครับ
แล้ว ใช่ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้
อืม
ซัปพลายเออร์เนี่ยเราก็มีหลากหลายกลุ่มหลากหลาย
อืม
ขนาดธุรกิจเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะดำเนินธุรกิจ
ครับ
ในขนาดไหนนะคะคิดว่าหัวข้อนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะ
ก็คือเราเปิดรับให้ภาคธุรกิจมาคือจริงๆทาง
ใช่ ค่ะ
C asean เองก็มีกลุ่มที่เราจะเชิญด้วยอยู่แล้วใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจซึ่งก็จะเป็นเรื่องหลักๆในวันที่1เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาแรกที่โบเกริ่นมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืน
ใช่ค่ะ ค่ะ
sustainability
ค่ะ
และก็ไปโยงกับเรื่องธุรกิจ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเต็มๆเลยในวันแรก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้มาวันที่2 ใช่ไหมครับคุณว่านเข้าใจว่าต่อเนื่องเลยวันที่2วันที่7จัดที่เดิมใช่ไหมฮะที่ศูนย์
ค่ะ
C asean เอ้ยลืมบอกว่าอยู่ตรงรัชดาภิเษก
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆศูนย์วัฒนธรรม
ใช่ค่ะก็อยู่ฝั่งเดียวกับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ
ใช่ไหมครับ ครับผมครับผม
ค่ะ
วันที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสาร์ที่2หรือเปล่า
เสาร์ที่2ค่ะก็คือเกี่ยวกับเยาวชนนะคะแล้วก็ความเป็นผู้นำนะคะ
ครับผม อืม
Leadership and Talent Development ค่ะหัวข้อเรื่องก็คือFostering ASEAN Talent นะคะตั้งแต่เช้าเลยเราก็จะมี
อืม talent เนาะคือเหมือนกับพรสวรรค์ศักยภาพทักษะเพราะฉะนั้นเรื่องวันนี้จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนา
session
ศักยภาพของเยาวชน
ศักยภาพ ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่เรื่องของความ talent เนาะ
ไม่ใช่
Talent ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
Talent นะคะ
talent นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมุ่งไปที่เยาวชนวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
session แรกนะคะโดยอาจารย์ยืนผู้วรวรรณนะคะ
อ่า
เรื่องเกี่ยวกับ AI ตอนนี้ทุกคนพูด
ครับผม
AI จะเข้ามาแย่งงานคนหรือเปล่านะคะ
อ่า เราก็ต้องทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจนะคะก็
ครับผม
สำหรับ session นี้นะคะก็จะมีน้องๆนะคะ
อืม
ชั้นมัธยมหรือว่าจริงๆน้องมาระดับมหาวิทยาลัยก็สามารถเข้าร่วมได้เพื่อให้รู้ว่า
อืม
ในการเตรียมความพร้อมถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง AI จะมีผล
อืม
กับการดำเนินชีวิตหรือว่าการทำงานในอนาคตเนี่ยเราต้องมีการเตรียมพร้อมแล้วก็รับมืออย่างไรบ้างนะคะ
อืม ครับอันนี้สำคัญเลยต้องเอ่ยถึง partner อีก partner หนึ่งของเรานะฮะก็คือสมาคมอาเซียนประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็น track 2นะฮะตั้งขึ้นตามกฎบัตรอาเซียนเลยแล้วก็ทำงานควบคู่ไปกับกรมอาเซียนด้วยนะฮะสมาคมอาเซียนประเทศไทยเนี่ยได้เป็นคนจัด session นี้ร่วมกับทางศูนย์ C อาเซียนซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากแล้วก็
ค่ะ
in trend มากด้วยนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
AI
ค่ะ
น้องๆที่เชิญมาที่น้องว่านพูดถึงเนี่ยขอแทรกด้วยว่า
ได้เชิญเลยค่ะ
เรามีเครือข่ายห้องสมุดอาเซียนที่เป็นโครงการต่อเนื่องมาหลายปี
ค่ะ
ของกรมอาเซียนนะครับเราไปสร้างห้องสมุดอยู่ที่เมืองต่างๆของ
อืม
ประเทศไทยนะฮะตอนนี้ก็จะครบ
ค่ะ
77 จังหวัดแล้วปีหน้าน่าจะครบนะฮะซึ่งเรามีเครือข่ายของโรงเรียนเหล่านี้แล้วเราก็เชิญผู้แทนที่เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเหล่านี้มาเข้าร่วมซึ่งทางศูนย์ซีอาเซียนก็น่ารักมากนะฮะก็พร้อมที่จะต้อนรับเด็กๆนะเยาวชนแล้วก็มีเยาวชนที่ทางศูนย์เชิญมาด้วยนะครับมาเข้าร่วมก็อาจจะเป็นทั้งมัธยมต้นที่เป็นอยู่ในเครือข่ายห้องสมุดอาเซียน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระดับอุดมศึกษาก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเน้นเยาวชนจริงๆวันนั้น
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะเนื่องจากตอนนี้นะคะอาเซียนเปิดรับ
ครับ อืม
Skill Labor นะคะหรือว่าแรงงาน
อืม ที่มีทักษะมีฝีมือ
ที่มีทักษะ ใช่ค่ะเราสามารถไปทำงานในประเทศต่างๆในอาเซียนได้นะคะ
แรงงานฝีมือ ครับ
ก่อนที่ไปถึงจุดนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
อืม อืม
ให้กับเยาวชนนะคะผู้ที่จะมีศักยภาพในการทำงานในอาเซียนในอนาคตนะคะว่าและสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของแรงงานที่มีฝีมือในอาเซียนนะคะเนื่องจากตอนนี้อาเซียนเราก็เปิดตลาดแรงงานให้ประเทศต่างๆในอาเซียนสามารถ
อืม ครับ อืม ดึงคนที่เป็นเยาวชนเข้าไป
ค่ะทำงานได้
ทำงานนะฮะก็จะไร้พรมแดนมากขึ้นแรงงานที่มีศักยภาพก็สามารถที่จะ move around ในภูมิภาคเพื่อเสริมสร้างความเจริญเติบโตให้กับภูมิภาคกับประเทศต่างๆได้
ค่ะ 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 ซึ่ง
ก็เรื่องนี้เยาวชนน่าจะสนใจนะเพราะถือว่าเป็นอนาคตของเขา
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะซึ่งก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเราก็จะมีการเวิร์กช็อปนะคะจากอาจารย์มาร์คสเตฟานเฟลิกจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะว่า
นะครับ อืม ครับ อืม
การที่เราจะไปทำงานในประเทศต่างๆในอาเซียนน่ะเราต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงหรือเราจะสร้างความรู้ความเข้าใจสังคมวัฒนธรรม
อืม ครับผม ครับ อันนี้สำคัญมากๆเวลาเราไปทำงานเราไปอยู่เราไปใช้ชีวิตก็ต้องเข้าใจบริบทของสังคมและวัฒนธรรมของเขาด้วย
ต่างๆในอาเซียนยังไงนะคะ อา ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็น session อีกอันหนึ่งที่จะช่วยเปิดโลกทัศน์ให้เด็กๆได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมในระหว่างที่มีการจัดเสวนานะฮะมีบูธมีแบบว่าเหมือนเป็นเวิร์กช็อปใช่ไหมข้างนอกอันนี้น่าสนใจเด็กๆน่าจะชอบ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นการทำอาหารอาเซียนนะคะจะมีเชฟนะคะจากร้านโซอาเซียนค่ะมาสาธิตการทำอาหาร
อืม อ่า ครับ
นะคะจากประเทศต่างๆในอาเซียนเดี๋ยวต้องไปดูกันในงานว่ามีจากประเทศอะไรบ้างนะคะแล้วก็
อามีจากประเทศอะไรบ้างครับผม
น้องๆเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่เข้าร่วมก็จะสามารถมีโอกาสได้ฝึกลองทำ
อืม ทดลองเป็น MasterChef อาเซียน
ใช่ค่ะทดลองทำ ค่ะใช
อืมนิด่หนึ่งนะฮะ
ใช่นะคะ
มี VR ด้วย
ค่ะ VR อันนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนนะคะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะที่ให้การอนุเคราะห์นะคะเครื่อง
ครับ อืม
VR อาเซียน
อืม
นะคะเราลองไปอาเซียนแบบ virtual กันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปประเทศต่าง
อืม อา ก็คือไปเห็นอาเซียนสัมผัสด้วยผ่าน VR
ๆผ่าน VR นะคะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Photo Contest ใช่ไหม
ใช่ค่ะเนื่องจากปีที่แล้วค่ะเราได้มีการ
อืม
จัดการแข่งขันภาพถ่าย
อืม อืม ครับผม
อาเซียนนะคะที่เกี่ยวกับด้านความยั่งยืนเราก็ได้มีผู้ชนะจาก10ประเทศอาเซียนเลยนะคะ
อืม ครับผม
ก็จะมีการ จัดแสดงนิทรรศการภาพถ่าย
อืม ครับผม
นะคะจากผู้ได้รับรางวัลของแต่ละประเทศในงาน
ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายที่เป็นกิจกรรมเหมือนคู่ขนานอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ข้างนอกพื้นที่ที่นอกเหนือจากห้องเสวนา
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ ในช่วงบ่ายจะมีกิจกรรมสำคัญอีกอันหนึ่งคือตัวการแข่งขัน
คือ สุนทรพจน์ค่ะ
อืม
อาเซียน Youth Speech Contest นะคะรอบสุดท้ายตอนนี้เราได้ผู้เข้ารอบทั้งหมด10ท่าน
ครับ อืม
นะคะจากประเทศอาเซียนแล้ว มั่นใจว่าทุกคนก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะคะเพื่อที่วันที่7เนี่ยนะคะก็
ครับผม อืม
จะได้แข่งขันรอบสุดท้ายกันหัวข้อค่ะ
อืม
Shaping the Future of Sustainable ASEAN เรามี
ครับก็ให้อยู่ในธีมเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนเดี๋ยวไปช่วยตัดสิน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวต้อง <laughs> ค่ะ
จริงๆวันแรกก็ไปนะที่ เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องของกรีนนะฮะก็จะไปด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของวันที่
ค่ะ ค่ะ อืม
2นะฮะวันที่ 7 สิงหาคมจริงๆมีรายละเอียดเยอะเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะโพสต์โปสเตอร์แล้วก็รายละเอียดของงานแล้วก็มี QR code ที่สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีช่วงท้ายรายการแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ไปเบรกก่อนนะครับในช่วงกลางรายการแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ของรายการเราจะพูดกันต่อว่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะครับในวันที่8ซึ่งถือว่าเป็นวันอาเซียนด้วย
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่2ของรายการเราคืออาเซียนวันนี้นะครับซึ่งเป็นรายการพิเศษจริงๆตอนที่1ของเรื่องของสัปดาห์อาเซียนประจำปีพุทธศักราช 2567 ที่นั่งอยู่กับผมก็เป็นแขกรับเชิญ2ท่านนะครับเป็น2สาวมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับศูนย์ C asean จัดนะครับซึ่งในช่วงของวันที่6 7 และ 8 เนี่ยเราจะจัดกิจกรรมร่วมกันที่ศูนย์ C asean แต่ก่อนที่จะไปถามเรื่องของกิจกรรมวันที่ 8 ซึ่งเป็นวันอาเซียนไฮไลท์เลย เดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงว่าที่กระทรวงการต่างประเทศนะฮะจะจัดอาเซียน Day หรือวันอาเซียนด้วยโดยจะมีพิธีเชิญธงอาเซียนแล้วก็เป็นการแข่งขันตอบปัญหาอาเซียนซึ่งเชิญเยาวชนมาจากกรุงเทพมหานครแล้วก็เครือข่ายนักเรียนจากโรงเรียนที่เราไปสร้างห้องสมุดไว้นะครับแล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะฮะจากทางของกระทรวงการต่างประเทศเองรวมทั้งจากไทยเบฟนะฮะรวมทั้งจาก คณะทูตานุทูตนะฮะโดยเฉพาะประเทศสมาชิกอาเซียนแน่นอนจะมาร่วมกันที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับอันนั้นคือช่วงเช้าทีนี้เราไปช่วงบ่าย จะมี celebration เหมือนกัน
ใช่
การเฉลิมฉลองที่ ศูนย์ซีอาเซียนที่รัชดา
ศูนย์ซีอาเซียน ค่ะที่ชั้น10นะคะห้อง auditorium นะคะ
นะฮะ ครับผม มีกิจกรรมอะไรบ้างทำอะไรบ้างวันนั้นจริงๆก่อนหน้านั้นมีกิจกรรมก่อนหน้าด้วย
ค่ะ ก่อน ใช่ค่ะก่อนที่จะไปถึงช่วง celebration นะคะเรา
ครับ
เราจะมีธีมที่เกี่ยวใช้ ศิลปะวัฒนธรรมเป็นตัว
เสาร์ที่ 3
อืม
ใช่
อ่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
า
<chuckles>
ใช่ค่ะเป็น ตัวที่ใช้ทำความเข้าใจ อาเซียนมากขึ้นนะคะเริ่มต้นด้วย
ครับผม อ่ะ
session แรกนะคะจะเป็นอาเซียน
ครับ
Literature Talk นะคะเราจัดขึ้นภายใต้หัวข้อเรื่องFrom
อืม
Page to Perspective นะคะ Understanding ASEAN Through Literature นะคะ
ครับ
ก็คือเพื่อสะท้อนบทบาทของวรรณกรรมนะคะในการทำความเข้าใจ เป็นสะพานทำความเข้าใจอาเซียนมากขึ้นนะคะ
ครับผม
คือ
ผ่านวรรณกรรมผ่านบทความบทการเขียนอืม
การที่เราใช่ผ่านวรรณกรรม ใช่ ค่ะจะทำให้เราเข้าใจประเทศต่างๆวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของอาเซียนมากขึ้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะท่านแรกนะคะคือ
อืม อืม
ดร.เหงียนฟานเกวไหมนะคะซึ่งท่านเป็นนักเขียนชาวเวียดนามแต่ว่ามีผลงานในระดับโลกนะคะเป็น
อืม ครับ อืม
ผลงานของท่านนะคะเป็น bestseller ในระดับโลกนะคะท่านก็จะบินมาเพื่อร่วมงานนี้
ครับ อืม
เลยนะคะแล้วก็ท่านที่2คือคุณวีรพรนิติประภานะคะ
อืมค่ะ
ครับ
ผู้ที่เขียนเรื่องผู้แต่งเรื่อง ไส้เดือนตาบอดในเขาวงกตนะคะแล้วก็
อืม
พุทธศักราชอัสดงของทรงจำของทรงจำของแมวกุหลาบดำ
อืม ซึ่งอันนี้ได้รับรางวัลอะไรด้วยใช่ไหมครับ
นะคะ ได้รับรางวัลซีไลท์2 สมัยนะคะ
อา โอเคนะฮะ
ค่ะ นะคะ
ก็ถือว่าเป็นผมไม่อยู่ในวงการแต่ว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นวรรณกรรมชั้นที่ได้รับรางวัลมานะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
อา
ก็ ท่านที่3 นะคะก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธันวรัตน์
ครับ
กอบศิริธิวรานะคะซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวรรณกรรมอาเซียนโดยเฉพาะแล้วก็เป็นกรรมการของซีไลท์ด้วยซึ่งท่านก็จะมาให้ภาพ
ครับ อืม อืม
ของวรรณกรรมในอาเซียนนะคะว่ามีบทบาทสำคัญยังไงในการเป็นสะพานเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างกันนะคะเพื่อเสริมสร้าง
ครับ
ความเข้าใจความร่วมมืออันดีระหว่างกันในอนาคต
อืมอืม
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต่อด้วยมีการพูดคุยจากผู้ที่เป็น talk คนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ต่อจาก ASEAN Literature Talk นะคะจะเป็นArtist
ครับ
Talk นะคะซึ่งทางเราได้รับเกียรตินะคะจาก ผู้ช่วยจาก
อืม
ศาสตราจารย์ดร.อภินันท์โปษยานนท์นะคะท่านเป็นประธานอำนวยการและผู้อำนวยการศิลป์บางกอกอาร์ตเบียนนาเล่นะคะ
ครับ อืมอืม
ซึ่งท่านก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง Southeast Asian Spirit to Venice นะคะ
ครับผม
จะเป็นเรื่องของการนำงานผลงานศิลปะนะคะจากศิลปินชาว
อืม
Southeast Asia นะคะไปจัดแสดงที่
อืม
Venice
อืม
Art Biennale
อืม
อืม
นะคะ
น่าสนใจมากคือสำหรับผมก็ค่อนข้างไกลตัวแต่ว่าฟังดูแล้วเนี่ยคนที่สนใจเนี่ยเขาน่าจะ อยากจะมาชมมาฟัง
อืม
นะครับว่าเรื่องของวรรณกรรมก็ดีเรื่องของผลงานศิลปะก็ดีมันเชื่อมโยงกันยังไงกับอาเซียนด้วย
ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็ session สุดท้ายของในส่วนตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการแสดงนะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้เป็นเรื่อง
ค่ะ
cultural performance One ASEAN เอ้า Our ASEAN Our Future หมายถึงว่า อาเซียนของเรา อนาคตของเรานะเป็นอนาคตร่วมกัน
ในอนาคตของเราใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
อันนี้จัดเป็นการแสดงค่ะ
อืม
จากกลุ่มนิสิตนักศึกษานะคะ
ครับ
จากกลุ่ม AUN ASEAN Youth Cultural Forum Thailand นะคะซึ่งเป็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาจาก
ครับ
5 มหาวิทยาลัยที่เป็นสมาชิกของอาเซียน University Network นะคะก็มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
อืม อ่า ครับ
มหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เขาเคยไปเรียนใช่ค่ะ
อืม เป็นเครือข่าย ครับผม
ที่น้องๆเขาเคยไปYouth Cultural Forum
อืม
ทุกๆปีนะคะแล้วเขาก็จะไปเรียนรู้
ครับผม
การแสดงศิลปวัฒนธรรมเช่นในประเทศอินโดนีเซีย
อืม อืม
ปีถัดไปอาจจะไปในมาเลเซีย
ครับผม
แสดงเขาก็จะนำสิ่งที่เขาได้เรียนรู้
อืม
จากประเทศต่างๆนะคะมาแสดงนะคะ
มาแสดง ครับผมก็ถือว่าเป็นเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน AUN นะครับ ASEAN University Network จะมา
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในช่วง celebration สั้นๆเลยคือเป็นพิธีการ แล้วก็มี reception ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะเชิญผู้แทนระดับสูงผู้บริหารต่างๆภาครัฐภาคเอกชนอะไรมากัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีการ กล่าวสุนทรพจน์
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลอง แล้วก็เป็นการพูดง่ายๆคือปิดท้าย งานวันอาเซียนหรือสัปดาห์อาเซียนของเราได้อย่างดี
ในวันอาเซียนเอง
ที่ศูนย์อาเซียนในวันอาเซียนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่า น่าจะเปิดให้คนข้างนอกเข้าได้
ยินดีค่ะค่ะ
ด้วย นะครับก็วันนี้เนี่ยเราได้เห็นนะครับว่านอกจากเรื่องของการจัดงานจัดกิจกรรมแล้วเนี่ย ยังมีความร่วมมืออันนี้ผมต้องย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าทางศูนย์อาเซียนศูนย์ซีอาเซียนขอโทษครับกับทางกระทรวงการต่างประเทศซึ่งภาครัฐอย่างเราเนี่ยทำงานก็ได้แค่หนึ่งนะแต่พอมีศูนย์ซีอาเซียนมาในปีนี้เนี่ยมันดูเป็นไม่ใช่งานวันอาเซียนหรือสัปดาห์อาเซียนแต่เป็นมหกรรม
ค่ะ
นะแข่งกับมหกรรม
โอลิมปิกนะคะ
กีฬาใช่แห่งมวลมนุษยชาตินะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น มหกรรมแห่งอาเซียนนะครับซึ่งเราก็ร่วมมือกันนะครับที่จะจัด โดยศูนย์ซีอาเซียนเนี่ยก็มีความแข็งขันมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณผ่านรายการนี้มาด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเราจะขึ้นใน Facebook นะฮะในช่องทางต่างๆของกระทรวงต่างประเทศเกี่ยวกับงานที่เราพูดกันมาทั้งหมดในช่วงของวันที่ 6 7 และ 8 ซึ่งเป็นวันก่อตั้งอาเซียนวันอาเซียนอาเซียนเดย์วันที่ 8 สิงหาคม 3 วันนี้นะครับ ความสนใจและทุกๆคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับอาเซียนจะมุ่งไปสู่
ศูนย์สี่อาเซียนนะคะ
ศูนย์ซีอาเซียนที่รัชดา
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับตอนเช้าของวันที่ 8 มีงานพิธีการและมีการแข่งขันตอบปัญหาอาเซียนหรืออาเซียนควิสที่กระทรวงการต่างประเทศด้วยที่กรมอาเซียนจัดนะครับวันนี้ขอบคุณคุณว่านและคุณโบมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับที่ติดตามรายการเราคืออาเซียนมาโดยตลอดและช่วงนี้เป็นช่วงของ celebration จริงๆนะครับเป็นเรื่องของความสำคัญของอาเซียนที่พวกเราควรจะรับรู้รับทราบและเรื่องอาเซียนไม่ใช่เรื่องไกลตัววันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษเป็น2ท่านจากศูนย์ C asean สัปดาห์หน้าตอนที่2ของสัปดาห์อาเซียน 2567 จะมีใครมาเป็นแขกรับเชิญเพราะเรายังมีกิจกรรมต่อเนื่องไม่ใช่แค่สัปดาห์นั้นที่เราพูดถึง 6 7 8 เท่านั้นนะครับแต่สัปดาห์ถัดไปก็จะมีงานด้วยเช่นกันขอให้ติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณน้องว่านน้องโบอีกครั้งครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมและฟังอีกครั้งครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ